ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นปีการศึกษา 2563 นะครับก็คือปีการศึกษาที่ผ่านมานะสำหรับปีนี้เป็น 64 นะครับ สำหรับปีการศึกษาเนี่ยวท2จะรายงานตามปีการศึกษาก็คือเริ่ม 16 พฤษภานะครับ 16 พฤษภา ถึง 15 พฤษภาปีถัดไป ถ้าผมพูดเล่มนี้ 2563 นั่นหมายความว่า เล่มนี้จะเริ่มวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะครับแล้วก็สิ้นสุดที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับอันนี้คือกรณีเล่มวท2ปี 2563 ส่วนเล่มอื่นท่านก็เทียบนะครับเทียบปีพศไปแต่ต้องเริ่ม 16 ชน 15 นะครับ ไม่ว่าเราจะเปิดปีไหนอะไรยังไงอย่างปีที่แล้วอย่างปี 63 เนี่ย เราเปิดเรียนไอ้1กรกฎาคมเราจะเริ่ม1กรกฎาคมไหมไม่นะครับการเริ่มในรอบปีนะครับ ถ้าท่านใดที่กรอก logbook จะเห็นว่าเราล็อกวันสุดท้ายปั๊บทุกปีมันจะ run วันเดียวกัน นะครับ2563ก็เริ่ม16พฤษภาคม2563ชน15พฤษภาคม2564ส่วนชั่วโมงสอนมันไปเริ่ม1กรกฎาคมท่านก็ไปกรอก1กรกฎาคมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะนำเสนอในเรื่องของ logbook อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะเป็นครั้งหน้าหรือครั้งถัดไปเดี๋ยวผมกำลังดูว่า จะนำเสนอตัวไหนให้ก่อนนะครับ โอเคครับ ต่อไปข้อมูลทั่วไปนะครับก็ไม่มีอะไรยากครับส่วนหน้าเนี่ยท่านก็กรอกไปเลยครับชื่อผู้ขอนามสกุล นะครับอายุท่านก็กรอกไปปกติคุณวุฒินะครับป.ตรี ป.โทตำแหน่งครูวิทยาฐานะครู ชำนาญการชำนาญการพิเศษอันนี้ผมขออนุญาต สมมุติตัวอย่างให้เป็นชำนาญการเพื่อขอชำนาญการพิเศษนะครับกรณีเป็นคศ2เลขที่ตำแหน่งอะไรนะครับอันดับคศ2เงินเดือนเท่าไหร่ สถานศึกษาโรงเรียนอะไรนะครับอำเภอจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่ ส่วนหน้าก็จะเขียนไปประมาณนี้นะครับถ้าท่านไปทำวท2ปีอื่นท่านก็ใช้ข้อมูลณปีนั้นนะครับถ้าท่านทำปี60ข้อมูลณตรงนี้ก็เป็นปี60เงินเดือนเท่าไหร่ นะครับจบปริญญาอะไรนะปีนั้นท่านก็กรอกตามจริงนะครับสำหรับวทนะครับวท2ครับ โอเคครับผมจะขยับไปทีละล็อกนะครับเพราะว่าผมนำเสนอผ่าน PowerPoint ไม่ได้เป็นตัว Word แล้วก็เลื่อนยาวฉะนั้นก็ผมจะสลับสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้หน้าที่1ยังไม่จบมันก็จะต่อด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นข้อที่2ครับ ข้อที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ รายวิชาที่เราทำการสอนนะครับในปีการศึกษา 2563 ตามตัวอย่างนี้นะครับ 2563 ท่านก็กรอกไปเลยครับอันนี้คือแพทเทิร์นของสพม.นครราชสีมานะครับซึ่งเราก็ดำเนินการตรวจกลั่นกรองตามคู่มือแนวปฏิบัตินี้นะครับแล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดท่านก็ ตรวจอนุมัตินะครับไปหลายรายแล้วนะครับรับรองตามนี้นะครับท่านที่มาจากจังหวัดอื่นก็อาจจะดูเป็นแนวแล้วก็ศึกษาธิการท่านจะปรับเปลี่ยนอย่างไรหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดนะครับแต่ว่าแพทเทิร์นนี้ก็คือใช้ได้นะครับเป็นของกคศอยู่แล้ว ภาคเรียนที่1ท่านก็ใส่ไป 1/2563 สอนวิชาอะไรผมสมมุติข้อมูลนะครับสอน1วิชาม.1 16 คาบมีกิจกรรมลูกเสือม.2 1 คาบมีกิจกรรมชุมนุมม.5 1 คาบ มีกี่วิชาตามคำสั่งสอนนะครับตามตารางสอนนะครับแล้วก็คำสั่งสอนเนี่ย ท่านได้รับมอบหมายให้สอนรายวิชาอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างรวมหมดนะครับ ทั้งรายวิชาที่สอนและกิจกรรมต่างๆอันนี้นับเป็นชั่วโมงปฏิบัติหน้าที่การสอนนะครับในตามหลักเกณฑ์ว21นะครับท่านสอนกี่วิชาท่านก็ไล่ไปขยับตารางไปแล้วก็รวมได้กี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับนี่ก็จะมีคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้วที่โรงเรียนสอนเป็นคาบล่ะก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ถ้าโรงเรียนบอกว่าเป็นคาบท่านก็ต้องมาคูณมาหารออกมาเป็นคาบ นะครับแต่กรณีที่ท่าน ใช้ logbook มันก็จะคำนวณอัตโนมัติอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับแต่ที่โคราชนี่คือศึกษาธิการท่าน ให้ยึดตามหน่วยกิตได้เลยคือนับเป็นชั่วโมงได้แต่โรงเรียนหลายโรงเรียนท่านก็นับตามจริงเป็นนาทีก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ท่านนับแล้ว ท่านต้องสอนไม่น้อยกว่า12ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับ12ชั่วโมงต่อสัปดาห์หารออกมาให้ได้ถ้าไม่ถึงก็ท่านก็ต้อง ดูวิธีว่าจะปรับอย่างไรถ้าโรงเรียนปรับเป็น1ชั่วโมงอันนี้ก็ต้องคุยกันในโรงเรียนนะครับ โอเคครับภาคเรียนที่ 2/2563 ก็ไล่ไปเหมือนเดิมครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับข้อมูลสมมุติเอาแบบง่ายๆนะครับ ผมสอน18ชั่วโมงเหมือนเดิม ก็ครบทั้ง2ภาคเรียนนะครับก็พิมพ์ไปลักษณะแบบนี้ หน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการรายงานชั่วโมงปฏิบัติงาน ชั่วโมงการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ว 21/2560 นะครับท่านใดที่จะยื่นเลื่อนขอมีหรือขอเลื่อนเป็นชำนาญการและก็ชำนาญการพิเศษเนี่ยท่านต้องมีชั่วโมงปฏิบัติงานรวมทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า800ชั่วโมง800ชั่วโมงนะครับโดยชั่วโมงปฏิบัติงานประกอบด้วย1ชั่วโมงสอน ไม่ต่ำกว่า12ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ2มี PLC ไม่ 3ท่านต้องมีชั่วโมงสนับสนุนการเรียนรู้4ท่านต้องมีชั่วโมง ตอบสนองนโยบายและจุดเน้นอันนี้คือว21นะครับท่านอย่าเพิ่งเอาไป สับสนกับ PA นะครับ PA ก็จะคล้ายๆกันมันก็จะเป็นต่อยอดไปนะครับอันนี้ว21ก็จะประมาณนี้ ต้องมีไม่น้อยกว่า800รวมทั้ง4ตัวเนี่ย800ถ้าเป็นเชี่ยวชาญจะยื่นเชี่ยวชาญก็ต้อง900นะครับ กรณีนี้ สำหรับตารางนี้นะครับ 3.1 เราไม่กรอก ท่านใดที่ จะทำตามตัวอย่างที่ผมพูดนะครับเล่มนี้คือเล่มปี 2563 ฉะนั้น 2563 คือเล่มที่เกิดหลังจากวันที่ 5 กรกฎาคม 60 3.1 เนี่ยท่านจะกรอกข้อมูลเฉพาะเล่ม 59 ลงไปเท่านั้นนะครับณปัจจุบันนะครับ เล่ม59เล่ม60ด้วยครับ60ด้วยตัวที60ครึ่งหนึ่งครับ60ครึ่งหนึ่ง นะครับ ก่อนวันที่5กรกฎาคม60นะครับ
ปิดแล้วเนาะ
ถึงจะกรอกตารางนี้กรณีตัวอย่างที่ผมยกให้ดูนี้ผมกรอกปี63ฉะนั้นตารางนี้ผมไม่กรอก นะครับพอมาข้อ2ภาระงานเกี่ยวเนื่องกับการสอนก็เป็นหลักเกณฑ์เดิม นะครับเล่มนี้คือ63ตารางนี้ก็ไม่กรอกครับ อันนี้ไม่กรอกนะครับท่านจะกรอกเฉพาะปี59แล้วก็60ถึงวันที่4นะครับก่อนวันที่5ก็คือถึงวันที่4กรกฎาคม60เท่านั้นนะครับถ้าเป็นเล่ม60แล้วชั่วโมงที่เหลือล่ะก็ไปกรอกในข้อถัดไป นะครับ ตารางที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือในไฟล์ Word วท2มันจะเรียงไปแบบนี้นะครับอันนี้ผมตัดมาโค้ดให้ดูทีละส่วนละส่วนจะได้เห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวท่านเอาไฟล์ไปแล้วท่านก็ลองไปกรอกตามนี้ สำหรับ สไลด์ที่ผมทำอย่างนี้ผมจะตัดไว้ทั้งคลิปแล้วก็จะเซฟเป็น PDF ให้ท่านไปดูนะครับเดี๋ยวทำเป็นสไลด์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไฟล์ Word แขวนไว้ให้ด้วยนะครับท่านก็ไปโหลดเอาที่หน้าเพจนะครับแล้วก็ไปลองกรอกตามนี้ได้เลยนะครับ 3.2 เนี่ย นี่คือชั่วโมงหลังวันที่5แล้วตั้งแต่วันที่5แล้ว5กรกฎาคม60สำหรับปีที่เรากำลังทำเนี่ยคือ2563นั่นคือข้อนี้เราต้องกรอกทั้งหมดเลยนี่คือ4ชั่วโมง นะครับ4ประเภทที่ผมบอกเนี่ยรวมกันแล้วต้องได้800นะครับ อันแรกครับชั่วโมงสอน สำหรับวท260เป็นต้นไปนะครับ ชั่วโมงสอนเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า12ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับและรวมแล้วทั้งปีเนี่ยไม่น้อยกว่า480ชั่วโมงต่อปี นะครับ480ชั่วโมงต่อปีท่านลองคำนวณดูใครกรอก logbook ก็ดูใน logbook ได้เลย สำหรับคุณครูหลายๆท่านในนี้จะอยู่ในสพมนครราชสีมานะครับ สำหรับ ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาเรากำหนดว่าต้องได้480ชั่วโมงต่อปีขึ้นไปทุกปี นะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนผ่านไม่เปลี่ยนผ่านนะครับ ท่านบอกว่าต้องได้480ขึ้นไปทุกปี นะครับอันนี้สำหรับนครราชสีมานะครับส่วนจังหวัดอื่นจะมีอนุโลมว่าใครยื่นเปลี่ยนผ่าน5ปีเฉลี่ยแล้วได้อันนี้ขึ้นอยู่กับศึกษาธิการนะครับแต่ว่าที่นครราชสีมาคือ ถ้าปีไหนไม่ถึง480อันนี้ท่านต้องไปตรวจสอบว่าท่านต้องสอนซ่อมเสริมหรือหาวิธีการอย่างไรให้ถึงนะครับ ชั่วโมงที่2ชั่วโมงสนับสนุนการจัดการเรียนรู้อันนี้เป็น ตามที่เราปฏิบัติจริงนะครับท่านปฏิบัติได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้นตามประกาศโรงเรียนอาจจะประกาศว่า ท่านมีภาระงานท่านเป็นหัวหน้าพัสดุท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ ได้6ชั่วโมงต่อสัปดาห์เอา6คูณ40เลยได้240อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับท่านก็ดูว่าสัปดาห์ไหนปฏิบัติจริงสัปดาห์ไหนได้ไม่ถึง6ท่านก็เอาตามจริง นะครับ ส่วนชั่วโมงที่3 ชั่วโมง PLC เกณฑ์กำหนดไว้ว่าไม่น้อยกว่า50ชั่วโมงต่อปีนะครับบางโรงเรียนกำหนดไว้2ชั่วโมงต่อสัปดาห์ท่านอาจจะได้บวกลบวันหยุดวันอะไรท่านอาจจะได้68ได้72ก็แล้วแต่นะครับแต่ท่านต้องมีไม่น้อยกว่า50ชั่วโมงต่อปี ซึ่งในเล่ม63นี้ต้องได้50นะครับส่วนในเล่ม6061เนี่ยบางท่านบอกว่า ไม่มีชั่วโมง PLC แต่มันมีหลักเกณฑ์ให้ใช้ชั่วโมงทดแทนได้ท่านก็ไปรายงานชั่วโมงทดแทนสำหรับกรณีเล่มวท2 60และ61นะครับส่วนเล่มที่ผมยกตัวอย่างคือ63ก็ต้องมี50ชั่วโมง โอเคนะครับ ชั่วโมงที่4ก็ตามปฏิบัติจริงครับ ชั่วโมงตอบสนองนโยบายและจุดเน้นก็คืองานนโยบายต่างๆที่สพฐให้มาหน่วยงานต้นสังกัดให้มาหรือนโยบายหลักของกระทรวง นะครับโรงเรียนมอบหมายให้เราทำอะไรบ้างเรามีส่วนร่วมอะไรบ้างได้กี่ชั่วโมงตามประกาศโรงเรียน ก็รายงานตามปฏิบัติจริงนะครับแล้วก็รวมทั้งหมดคต2คต3ต้องไม่น้อยกว่า800ต่อปี นะครับนี่คือการกรอกท่านก็ใส่ไปอันแรกอาจจะได้480อันนี้120นี้60นี้120ท่านก็ว่าไปแต่รวมแล้วท่านต้องได้800ขึ้นไปนะครับใน4ข้อนี้ ถ้าเล่มนี้เป็นเล่ม60ข้อ 3.2 ท่านก็ต้องย้อนกลับไปรวมกับข้อ 3.1 ตรงนี้ นะครับแต่เผอิญว่าตัวอย่างที่ผมให้ดูตรงนี้เป็น63ฉะนั้น เราจะกรอกเฉพาะ 3.2 แล้วให้ได้ไม่น้อยกว่า800ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับนี่ 3.2 ต่อไปครับ <coughs> ย้ำอีกนิดนึงครับ กรอกชั่วโมงปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่5กรกฎาคม60เนี่ย ถ้าหน้านี้ท่านต้องดูให้ตรง logbook นะครับ หลายๆจังหวัดถ้ามีฟังอยู่ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ logbook ต้องทำอยู่ไหมตามกติกาตามหลักเกณฑ์ของกคศ logbook ในการยื่นวิทยาฐานะยังคงต้องทำอยู่นะครับ ส่วนที่ยกเลิกคือยกเลิกการโครงการประเมินทบทวนอะไรต่างๆที่ออกมาช่วงแรกๆอ่ะคือยกเลิกก็คือยกเลิกสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่คนที่จะยื่นวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ว21หลักเกณฑ์ยังคงใช้อยู่แล้วก็ ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าใครจะยื่นหลักเกณฑ์ว21ต้องแนบไฟล์ logbook แล้วก็ print logbook 1เล่มนะครับ ข้อที่4ครับเรื่องของวินัยก็ไม่มีปัญหาครับถ้าใครมีวินัยก็จะใครที่ถูกลงโทษทางวินัยก็จะไม่มีสิทธิ์ส่งอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ติ๊กไปได้เลยนะครับไม่ต้องกรอกอะไรนะครับติ๊กถูกติ๊กถูกร่องรอยที่แนบเขาก็จะดูจากกพ7นะครับหรือกคศ16สำหรับครูใหม่ๆนะครับ ข้อที่5ครับ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์ครับชั่วโมงพัฒนาตามหลักเกณฑ์ว22นะครับก็คืออบรมคูปองครูพูดง่ายๆนะครับ6061ก็อบรมคูปองครู ถ้าเล่มนี้เป็นปี63ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้อบรม ออนไลน์นะครับถ้าท่านมีหลักสูตรออนไลน์ที่ครูพัฒนารับรองครับ ท่านก็เอามารายงานได้เลยนะครับโดยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามรายละเอียดนะครับปีที่อบรมหลักสูตรรหัสหลักสูตรหน่วยงานที่จัดระหว่างได้กี่ชั่วโมงก็ว่าไป ตามหลักเกณฑ์ ชั่วโมงพัฒนาต้องมีปีละ 20 ชั่วโมง ตั้งแต่ปี 60 นะครับ 5 กรกฎาคม 60 เป็นต้นมา ปี 60 61 62 63 หรือ 64 ที่กำลังจะสิ้นเนี่ยท่านต้องมี 20 ถ้าไม่มีทำอย่างไร ไม่มีขอให้ท่านไม่น้อยกว่า 12 ครับ ท่านต้องมีไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงต่อปี แล้วค่อยมาใช้ส่วนเกิน PLC ที่เกินจาก 50 มาเนี่ยเอามาเพิ่มให้ครบ 20 นะครับ จะมีกรณียกเว้นคือปี 60 และ 61 นะครับ คล้ายๆกับ PLC นะครับ 60 และ 61 เนี่ยมันจะมีหลักเกณฑ์ว 14/61 ออกมาคือ ถ้าไม่ได้อบรมในปีนั้นๆ แล้วชั่วโมง เรามีชั่วโมงรวม เป็นฐานเป็นทุนไว้เนี่ยไม่น้อยกว่า 60% เนี่ยนะครับ มันสามารถเอาชั่วโมง PLC มาทดแทนได้เลย อันนี้ 0 และ 61 นะครับ เดี๋ยวถ้าใครติดปัญหาว่า 60 ไม่ได้อบรม 61 ไม่ได้อบรม ใช้ชั่วโมง PLC ส่วนเกินทดแทนได้ เอ๊ะทำอย่างไร เดี๋ยวค่อยถามกันมาอีกทีนะครับ ส่วนท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ inbox มาได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่อยู่ในนครราชสีมาก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไลน์มี หรือเมลมาเลยก็ได้นะครับ เมลมาถามได้เลยนะครับ กรณีนับแล้วสงสัยอยู่ก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ทีนี้ข้อที่ 6 ครับ สุดท้ายของการเขียนเนี่ย ข้อที่ 6 เป็นเรื่องของตัวชี้วัดครับ ตัวชี้วัดเรามีอยู่ทั้งหมด 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัดนะครับ 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัด เน้นว่าให้ท่านไปดูหนังสือนะครับ 0635 ลงวันที่ 10 ตุลา 60 ตัวนั้นจะเป็นตัวบอกเกณฑ์นะครับ ตัวชี้วัดทั้งหมด ซึ่งผมจะพูดต่อหลังจากคุณสมบัตินะครับ ผมจะพาดูตัวชี้วัดทีละตัวละตัวไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะดูก่อนว่าไอ้ส่วนหน้าเนี่ยเขียนอย่างไรนะครับ ให้ท่านดูว่า 13 ตัวชี้วัดเนี่ยเราจะ ประเมินตัวเองเนี่ยอยู่ระดับใดนะครับจำง่ายๆนะครับ หลักการอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมตัวอย่างเนี้ยผมจะยื่นคศ3ผมจะยื่นขอเลื่อนเป็นคศ3นะครับ ผมสมมุติว่าตัวเองอยู่คศ2ตอนนี้ ถ้าท่านจะเลื่อนวิทยาฐานะเป็นคศใดท่านต้องประเมินอันนี้ คือหลักเกณฑ์มันบอกไว้นะครับ ท่านต้องประเมินด้านที่1เนี่ย8ตัวแรกเนี่ยให้ได้ตามระดับที่จะเลื่อน นั่นคือถ้าจะเลื่อนคศ3ท่านต้องได้ระดับ3 8ตัว8ตัวแรกนะครับ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกเป็นตัว2เลย ถ้าท่านเลือก2คือตกนะครับ ตกผลการประเมินข้อ ด้านที่1เนี่ยก็จะตกไปเลยนะครับ <coughs> มากรณีคศ3นะอันนี้8ตัวแรกนะครับ เลือก3ทั้งหมด 1.2.2 เลือก3นะครับ เลือกไปเลย มีข้อนี้ข้อเดียวฮะ 1.2.4 นะครับ ถ้าท่านประเมินได้นะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเนี่ย คำนวณร้อยละมาแล้ว มันมากกว่า3มันอาจจะได้ระดับ4หรือระดับ5อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตามจริงได้นะมันได้ระดับใดก็ระดับนั้น แต่ต้องไม่น้อยกว่าระดับ3นะครับ ต้องไม่น้อยกว่าระดับ3ในกรณีนี้มีข้อเดียวนะครับ 1.2.4 ในด้านที่1นอกนั้นต้อง3ทั้งหมด นะตัวนี้ก็3ขึ้นไปได้ใน 1.2.4 นะครับ 1.3 ก็เหมือนกันครับ3 3 3พวกนี้ตัวชี้วัดผมจะยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไล่ไปทีละตัวชี้วัดนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าจะติ๊กอย่างไรนะครับ ถ้าท่านยื่นคศ2เมื่อกี้ท่านต้องติ๊ก2มาทั้งหมด นะครับ8ตัวแรกอันนี้ครบแล้วนะครับครบแล้วถึง 1.5 ครบแล้ว8ตัว นะครับต่อไปเป็นด้านที่2และด้านที่3อีก5ตัว ด้านที่2มี3ตัวครับการบริหารจัดการชั้นเรียนการดูแลผู้เรียนการทำสารสนเทศ ถ้าใครไม่เคยเห็นว21แล้วเพิ่งเห็นว PA ท่านจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนมันเรื่องเดียวกันฮะมันเรื่องเดียวกันเหมือนว่าผมเห็นตั้งแต่เริ่มว21ผม มาเห็นว PA ก็จะเห็นเลยว่าอ๋อมันตัวชี้วัดเดียวกันเพียงแค่มาแตกให้มันเป็น15นะครับเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นว่าอันนี้เขาต้องการดูอะไร นะครับบริหารจัดการชั้นเรียนคราวนี้ผมเลือก2ทั้งหมดทำไมเลือก2เกณฑ์มันเขียนไว้แบบนี้ฮะเกณฑ์การผ่าน เมื่อกี้ด้านที่1 8ตัวแรกนะครับยื่นคศ3 3ทุกตัว ยกเว้น 1.2.4 มากกว่า3ได้ นะทีนี้ด้านที่2และด้านที่3อีก5ตัวเนี่ยนะครับ2มี3 3มี2บวกกันได้5กรณียื่นคศ3ด้านที่2บวกด้านที่3ต้องได้2ไม่น้อยกว่า3ตัวต้องได้ระดับ2 3ตัวขึ้นไปนะครับ แต่มีข้อแม้ว่า2ต้องอยู่ทั้ง2ด้าน2ต้องอยู่ทั้ง2ด้าน ถ้าท่านได้ 2.1 2.2 2.3 ได้2 3ตัวแต่ด้านที่3อีก2ตัวท่านได้1หมดเลยก็ไม่ผ่านนะครับแม้จะได้3ตัวแต่2มันอยู่ด้านเดียวอันนี้คือกรณีคศ3นะครับ ผมแนะนำว่า ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นกรณีของสพมเราก็จะแนะนำว่าให้เลือกระดับ2ทั้งหมด5ตัว เล็ง2ไว้ก่อนนะครับ เล็งระดับ2ไว้แต่ถ้าท่านดูแล้ว ตัวชี้วัดใดตัวชี้วัดหนึ่งระดับ2ก็ไม่ไหวร่องรอยเราไม่ถึงปีนี้เราไม่ได้เอา1ได้ไหม1ได้ครับ นะครับแต่ขอให้มี2ตัวใดตัวหนึ่งใน2ข้อนี้นะครับ 3.1 ท่านอาจจะเป็น1แต่ตอนนี้ต้องเป็น2นะครับ 3.2 ท่านเป็น1 3.1 ท่านก็ต้องเป็น2ต้องมี2 1ตัวนะครับบางตัวเป็น1ได้ก็ถือว่าผ่านอยู่ นะครับ แต่ถ้าเราเล็งระดับ2ไว้ทั้งหมดแล้วเราไปดูร่องรอยตัวชี้วัดเราผลการปฏิบัติงานเราแล้วเอ๊ะเราก็มีร่องรอย น่าเชื่อถือว่าเราจะผ่านได้อยู่นะเราก็เล็งระดับ2ไว้ก่อนนะครับ แต่แนะนำว่า <coughs> ไม่ควรเล็งระดับ3นะครับเพราะว่าระดับ3เนี่ยเป็นระดับของ ถ้าเทียบก็คือระดับเชี่ยวชาญ ถ้าเป็น จังหวัดนครราชสีมาเราจะแนะนำไว้ให้สอดคล้องกับระดับวิทยาฐานะที่ขอนะครับยกเว้นว่า ท่านดูชัดเจนจริงๆบางข้อท่านเป็น มีร่องรอย support ถึงระดับ3ได้ซึ่งบางอย่างท่านถือว่าเอ้ยเราเชี่ยวชาญนะเราจะเอาตัวนี้ถ้าท่านมั่นใจว่าร่องรอยเราเพียงพอก็เลือกระดับ3ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสพมนครราชสีมาผมก็จะแนะนำว่าเอา2พอนะครับผ่านแล้วบางตัวไม่ไหวก็1นะครับอันนี้ เป็นการแนะนำนะครับท่านก็ลองพิจารณาหลักฐานของท่านดูนะครับ นี้ตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือก3 8ตัวแล้วก็2 5ตัว กรณีคศ3นะครับ ทีนี้มาลงชื่อครับผู้ยื่นลงชื่อนะครับเราก็ลงชื่อเราลายเซ็นพิมพ์ชื่อ วันที่ครับ วันที่เนี่ย ต้องเป็นวันที่15พฤษภาคมของทุกปีนะครับ กรณีตัวอย่างเล่มนี้เราเลื่อน เราทำวท2ปี2563ฉะนั้นวันที่ในการลงชื่อของผู้ยื่นเนี่ยยื่นขอประเมินเนี่ย ก็จะเป็นวันสิ้นปีการศึกษาก็คือ15พฤษภาและปี63ก็คือพศ64นะครับให้ลงวันนี้ นี่คือวันสุดท้ายของ คุณสมบัติร่องรอยหลักฐานครับวันสุดท้ายของร่องรอยหลักฐานปีการศึกษานี้ที่เราขอยื่นประเมินนะครับเพื่อที่จะตรวจดูว่า13ตัวชี้วัดเรามีคุณสมบัติมีผลการปฏิบัติงานครบถ้วนนะผ่านเกณฑ์ข้อนี้ตามนี้ไหมนะครับวันสุดท้ายก็คือ15พฤษภา ส่วนการประเมินก็ต้องประเมินหลังจากนี้อันนี้คือวันสิ้นปีการศึกษาทีนี้มันก็จะ ชี้ให้ท่านเห็นว่า กรณีที่ เราไปยื่นต่อโรงเรียน จะปิดเทอมแล้ว15พฤษภามันเปิดเทอมใหม่แล้วฉะนั้น เราประเมินไว้ก่อนเลยจะปิดเทอมแล้วเมษาเนี่ยมีนาสิ้นเด็กปิดเทอมแล้วกุมภามีนายื่นโรงเรียนประเมินเลยได้ไหม บางโรงเรียนประเมินเลย นะครับ ท่านอาจจะประเมินดูก่อนได้นะครับเพราะว่าร่องรอยหลักฐานบางตัวมันพร้อมแล้วอาจจะครบแล้วท่านผู้อำนวยการกับกรรมการกลั่นกรองอาจจะประเมินให้ท่านได้แต่วันที่ตรงนี้ท่านไม่สามารถไปลงก่อนได้นะครับถ้าท่านไปลงวันที่31มีนาจบเลยแล้วรอบมันจะไม่ครบปีการศึกษานะครับฉะนั้นตรงนี้ ผมแนะนำไว้เลยนะครับว่าต้องเป็น15พฤษภาของปีการศึกษานั้นๆนะครับพศมันจะบวก1ไป เห็นนะครับ ต่อไปมันก็จะเป็นกรรมการนะครับคำสั่งของกรรมการกลั่นกรองกรรมการกลั่นกรอง3ท่านนี้ก็จะมีคำสั่งนะครับโรงเรียนประกาศคำสั่งกรรมการกลั่นกรองแล้วท่านต้องแนบในเล่มด้วยนะครับ กรรมการก็จะให้ความเห็นไปนะครับกรรมการก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะครับแต่งตั้งว่าจะแต่งตั้งใคร จะเป็นท่านรองผู้อำนวยการรองวิชาการรองบุคคลหัวหน้ากลุ่มสาระก็แล้วแต่โรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับก็อยู่ที่บริบทนะครับ ไม่มีข้อที่ฟิกตายตัวนะครับแต่ขอให้ผู้ประเมินเป็นผอ.เท่านั้นนะครับให้ดูแล้วก็ กรรมการลงชื่อวันที่ ต้องหลัง15พฤษภาคม64นะครับถ้าท่าน ประเมิน15พฤษภาคม64แต่กรรมการมาลง1เมษาอะไรเงี้ยหรือลงวันเดียวกันเลยก็ประเมินเสร็จกลั่นกรองลงวันเดียวกันไหมผอ.เซ็นวันเดียวกันเลยถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ นะแต่ในความเป็นจริงแล้วเอ๊ะท่านทำวันเดียวจบเลยเหรอมันก็ ทำให้ ความน่าเชื่อถืออาจจะน้อยลงนะครับฉะนั้นท่านต้องมีเวลาในการกลั่นกรองตรวจสอบนั้นผมแนะนำว่าวันที่ควรจะ ถัดออกไปนะครับให้เวลาท่านได้ตรวจกลั่นกรองนะครับเอาตามความเป็นจริงนะฮะแต่ต้องไม่ก่อนวันที่15พฤษภานะครับ ต่อไปก็เป็นท่านผู้อำนวยการครับท่านก็จะเขียนจุดเด่นจุดควรพัฒนาให้สิ่งที่พบในเล่มนะครับท่านก็จะเขียน นะก็ท่านก็จะดูจาก คอมเมนต์แล้วก็คำแนะนำของกรรมการกลั่นกรองนะครับท่านผู้อำนวยการท่านก็จะเขียนให้เรา จุดเด่นนะครับท่านก็ ควรจะเขียนเยอะๆนะครับจุดบวกของเราจุดควรพัฒนาก็เขียนน้อยๆถามว่ามีผลกับคะแนนไหมไม่มีผลกับคะแนนข้างบนแต่ว่ามีผลกับการกลั่นกรองในระดับเขตบางทีเขาเห็นแล้วเอ๊ะ ท่านผู้อำนวยการทำไมท่านเขียนอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับหรือบางเล่มจุดนี้จะเขียนกรณีที่ บางปีเราคุยกับท่านผู้อำนวยการแล้วว่าร่องรอยเราไม่พร้อม ปีนี้ย้ายมาปีนี้หนูไม่เอาหรอกโหหนูว่าตกเลยก็ได้ตัวชี้วัดไม่เป็นไรคุณสมบัติผ่านอยู่ท่านผู้อำนวยการท่านก็จะมาเขียน นะเขียนข้อคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับจุดเด่นไม่มีจุดควรพัฒนาท่านก็ผมเคยเห็นแล้วบางโรงเรียนท่านเขียนเลยนะครับ ร่องรอยไม่เป็นไปตาม ร่องรอยตัวชี้วัดไม่สอดคล้องกันนะครับ เห็นควรให้ปีนี้ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ผลการ ปฏิบัติงานเงี้ยฮะท่านก็จะเขียนไว้ กรรมการกลั่นกรองระดับเขตก็จะเห็นว่าอ๋อปีนี้ผอ.ท่านรู้ละว่าปีนี้ให้ตกนะก็ จะได้ดูจากข้อคอมเมนต์ของท่านผู้อำนวยการไปเลย นะครับ เนี่ยสิ่งสังเกตข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับท่านก็จะเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับร่องรอยไม่สอดคล้องกับระดับการประเมินหรือว่า ในปีการศึกษานี้ผู้ยื่นขอรับการประเมินไม่ประสงค์ จะขอผ่านเกณฑ์เห็นควรให้ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินในปีการศึกษานี้ผู้อำนวยการท่านก็จะเขียนไปประมาณนี้ กรรมการก็จะรู้เลยว่าอ๋อปีนี้เขายอมตกนะครับซึ่งการประเมิน ตัวชี้วัดเนี่ย5 ปีการศึกษา
ตกได้ 2 ปีการศึกษา
ยอมตกได้เลยครับปีไหนก็ได้ไม่ต้องเรียงกันนะครับเป็นฟันหลอก็ได้ นะผ่านปีเว้นปีผ่านปีเว้นปีได้หมดครับขอให้ท่านผ่าน3 ปี แต่คุณสมบัติต้องผ่านนะครับคุณสมบัติต้องผ่านก่อนนะคุณสมบัติเราได้ว่ากันไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ คุณสมบัติ5ข้อ4ข้อแรกต้องผ่านข้อที่5คือวท2คือเล่มนี้นะครับอันนี้ตกได้2ปีนะครับวท2แล้วก็ลงวันที่นะครับท่านผู้อำนวยการก็ลงหลังวันกรรมการกลั่นกรองหรือมานั่งดูด้วยกันเสร็จเย็นนั้นพอลงนามเลยก็ไม่ผิดนะครับท่านก็ดูความสอดคล้องเหมาะสมอีกที นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมพูดแบบรวบลับตัดตอนนะครับเป็นตัวอย่างการเขียนง่ายๆนะครับเป็นเรื่องของการเขียนง่ายๆ